ไก่ไก่ไก่ มันจะเมื่อวานได้ปะ
แม่งตอนนี้แม่งจะจบได้พวกแม่งมันเสือกไม่จบไอ้เหี้ยอุบาทที่ผ่านเกมเหี้ยอะไรเนี่ย
<laughs> อุบะ
เอ้ยเกมเหี้ยอะไรเนี่ยแม่งมีบัตรกันดาวน์รถด้วย มึงยังไม่เข็ดอีกเหรอวะ
<laughs>
ของ skin ของเรียวมะมึงเห็นปะ
ทำไมครับเรมอนทำไม ทำไมทำไมเรมอนทำไม
เออ คืออันชื่อมันบอกว่ามันเป็นคาวบอยแต่อาวุธที่มันใช้มันคือมีด What the fuck หรือคือมีดเหี้ยแล้ว แม่งโคตรไม่ make sense เลย
ด้วงมาด้วงมา คิดผิดแล้วมาหาพี่อะน้อง
มึงสินะที่มาให้กูเป็นรถ
อืม
เหยียดแม่กูใต้ห้ามไว้นะ
โอ้ไก่เนื้อไก่นึบไก่นุบ เนื้อ
ชิน
ไก่เนื้อ <laughs>
I like it cut, G.
ฉากที่กูพูดเมื่อกี้นะ มันไม่มี
<laughs> Yeah, boy.
ไปละไปละ
ไอ้แพ้ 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 ปองสิว่า
Dorime, interimo ad appare dorime.
ป้อม
อ่ะกูตายจะได้
มึงนี่โง่หรือว่ามึงควายจริงๆ